สามข้อควรรู้เบิกค่ารักษาพยาบาลจากบริษัทประกันนะคะหนึ่งกรณีที่ลูกค้าทำประกันไว้แค่บริษัทเดียวค่ะ เอกสารที่ใช้ก็คือใช้ใบเสร็จกับใบรับรองแพทย์ตัวจริงนะคะ แล้วก็บริษัทประกันก็จะอนุมัติจ่ายค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าตามจริงที่ลูกค้าจ่ายไปนะคะ แต่ก็ต้องอยู่ในแผนแล้วก็วงเงินประกันสุขภาพที่ลูกค้าเลือกทำไว้ด้วยค่ะสองก็คือกรณีที่ทำประกันไว้หลายบริษัทนะคะ หลังจากบริษัทแรก จ่ายค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าแล้วมีส่วนเกินที่เหลือถึงจะนำไปตั้งเบิกบริษัท ที่สองนะคะ ทั้งนี้เมื่อรวมกันทุกบริษัทแล้วต้องไม่เกินค่าใช้จ่ายจริงที่ลูกค้าจ่ายไปค่ะสามก็คือในส่วนของการเบิกค่าชดเชยการนอนและพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ ลูกค้าทำไว้กี่ที่ก็เบิกได้ทุกที่นะคะ เอกสารที่ใช้จะใช้เป็นตัวใบรับรองแพทย์สามารถใช้ตัวสำเนาได้นะคะ ตัวอย่างเช่นลูกค้าทำค่าชดเชยไว้คืนละ หนึ่งพัน ห้าบริษัทนะคะ ลูกค้าแอดมิดไปสองคืน ค่าชดเชยที่ลูกค้าจะได้รับก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะค่ะ ก็เป็นคลิปสาระดีๆจากเรื่องประกันภัยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ พี่อ้อมใจดีจาก กูรูประกันสุขภาพนะคะวางแผนประกันภัยในสไตล์คุณ สวัสดีค่ะ